เป็นอีกหนึ่งตัวละครในรอยรักหักเหลี่ยมตะวันที่แฟนละครชื่นชมกันมาตั้งแต่วัน fitting ว่าบทไอโกะมิซาวะของสาวแพทณปภามันใช่อ่ะ เหมือนหลุดออกมาจากในโลกนวนิยาย และตอนนี้เจ้าตัวก็กำลังสนุกสุดขีดอยู่จริงๆ เมื่อได้ลองของใหม่บทใหม่ที่ไม่คุ้นเคย โดยผู้กำกับพี่หนุ่มกฤษใส่รายละเอียดความเป็นไอโกะตั้งแต่ภายนอกเสื้อผ้าหน้าผมและสีปาก ไปจนถึงการแสดงแบบถึงใจกับบทคุณหนูเอาแต่ใจ ที่ความร้ายจะไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ เป็นคู่มั่นคู่หมายของทาเคชิมาริโอ และเกลียดแพรวดาวแต้วณฐพรเข้าไส้ เห็นเบื้องหลังการแสดงเต็มพลังของสาวแพทแล้วบอกได้คำเดียวว่า งานนี้ใครเผลอมีสิทธิ์โดนขโมยซีนแน่นอนค่ะ
แรงแล้วก็ร้ายที่สุดในเรื่องนี้แล้วไม่มีใครเกินแล้วอะค่ะ ก็ไม่เป็นลูกมาเฟียใช่ไหมคะ ก็จะเอาแต่ใจ ไม่มีห้ามใครดีกว่า ห้ามใครสวยกว่า ห้ามใครเลิศกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในมหาลัยก็จะแบบต้องสวยที่สุด ห้ามเดินผ่าน ห้ามเดินเฉียดแล้วมองหน้าก็ไม่ได้ แล้วก็ต้องมาปะทะคารมกับน้องแต้วค่ะ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันใช่
พี่ไอโกะปากซีดไปไหมครับ ผมว่าของพี่เริ่มซีดแล้ว น่าจะเติมแล้วนะพี่
นี่ซีดแล้วนะ
ซีดแล้ว
เดี๋ยวพี่ไป
<laughs> ได้
ลายมากพระเอกลายมาก